อะไรจะเกิดขึ้นต่อไประหว่างไทยกับเขมร ไทยกับเขมร เพราะว่ามีคนเขียนคอมเมนต์แล้วมาสอบถามเยอะมากให้ทำนายให้หน่อย ว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าเกิดขึ้นตามเดือนที่บอกวันเวลาที่ใช่ แน่นอนมันห่างไปแค่แปดชั่วโมงคงไม่เยอะนะครับ วันที่ยี่สิบสามมันก็คือวันที่ยี่สิบสี่ ของวันที่ยี่สิบสี่ แปดโมงเช้า แล้วก็มีผู้สูญเสียขั้นต่ำแปดคน เพราะว่า เราจะมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อ ว่าแล้วเราจะจัดการให้มันจบยังไง มีคนเขียนมาบอกแม่นมากหลายคนบอก ถ้าใครติดตามรายการผมนะ จริงๆอ่ะผมบอกตรงๆนะ เมื่อวานก่อนจบรายการ ผมอยากจะหลับตาดูด้วยซ้ำ แต่พอดีทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องของเลขท้ายรถ ก็เลยให้มันจบตรงนั้น ซึ่งจริงอยากจะทำด้วยซ้ำ เพราะว่ามันใกล้เวลา แล้วยิ่งใกล้เวลาทุกครั้งผมจะพูด แล้วก็มันเหมือนกับว่าเข้ามาตอกย้ำระยะเวลาที่มันกำลังขมวด แล้วก็นับถอยหลัง นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยย้ำก่อนหน้านี้ก็คือทุกอย่างเลยในโลกใบนี้ก็คือวิกฤตของโลกวิกฤตของประเทศไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ทั้งภัยพิบัติสงครามการเมืองเศรษฐกิจสี่อย่างนะสงคราม การเมืองเศรษฐกิจ สงครามการเมืองเศรษฐกิจ แล้วก็ภัยพิบัติ ฉะนั้นเนี่ย เราจะมาหลับตาดูกัน ดูคำทำนายนะตั้งแต่วันนี้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ สักครู่นะครับ เอออีกเรื่องหนึ่ง น้ำท่วมหนักมากจมบาดาลเลยท่วมมิดหลังคา จำได้ใช่ไหมที่น่านพะเยาหลายที่เลยแล้วก็ บางคนบอกแล้วแม่สายล่ะมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ดำเนาะเป็นเจ้าของร้าน ข้าวเอ่อขนมจีน เอ่อร้านน้ำเงี้ยวข้าวซอยรอบเกาะที่ถนนสันโค้งน้อยซึ่งผมเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ ญาติพี่น้องเขาก็เป็น เอฟ ซี ผมเนาะ ก็รู้จักผมเนาะแต่ก็คือเขาก็ถาม แม่สายจะโดนไหมแม่สายจะรอดไหมไม่รอดนะครับบอกไปแล้วเนาะว่ามันเกิดขึ้นที่ซ้ำแล้วที่ที่เกิดเนี่ยจะเกิดขึ้น สามเท่าห้าเท่า แปดเท่าสิบหกเท่า อย่าลืมนะ มันจะแรงขึ้นปีที่แล้วแรงมากปีนี้จะแรงกว่าเดิมเพราะขนาด เกยตลิ่งที่จังหวัดน่านเนาะ เขามีรับได้ถึงเก้ามิเตอร์กว่าเนาะ มันขึ้นไปถึงสิบสี่กว่าเลย ฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น อยากให้คุณผู้ชมแบบ ระมัดระวัง อย่าอยู่ใกล้น้ำแม้กระทั่งผมเอง ผมรู้ว่าพายุจะเข้ามาเนาะแล้วก็จะเกิด น้ำท่วมเนี่ย ผมยังไม่เดินทางวันเวลานั้นเลย ผมยังเดินทางก่อนวันเวลาแล้วก็กลับมาเชียงรายทันเวลา เพราะว่าตอนนี้รถเล็กห้ามเข้า เรารู้ไงว่าช่วงเวลาไหนอันตราย เช่นเดียวกัน บางครั้งเนี่ย เหมือนเครื่องบินนะ เมื่อปีถ้าจำไม่ผิดเนาะ เพราะว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพัน ที่ผมทำงานการบินไทย วันนั้นจะมีเครื่องบิน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเครื่องบิน เขาเรียกว่า crash ที่สุราษฎร์ธานี เป็นวันนั้นที่ผมแบบบอกกับเพื่อน เป็นน้องผู้ชาย เป็นเพื่อนในห้อง ผมรุ่นปี เก้าเจ็ดทับยี่สิบสอง ผมบอกกับเขา แล้วเขาก็เป็นรุ่นน้องผมที่นิวซีแลนด์ด้วย ผมก็บอกเขาว่าไม่ไปดีไหม เพราะว่าเครื่องบินจะตก แล้วเขาก็เสียชีวิต น้องผู้ชายก็แสดงความเสียใจด้วย ผมก็ไปงานศพเขาด้วยเนาะ ก็นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น มีคนตายเยอะมากครับ ลูกเรือก็ตายหลายคน แล้วก็คนที่รอดก็ ก็ยังบินกับผมอยู่ แต่ก็เกือบตายอีกหลายรอบ <laughs> หลายเรื่อง เอาสรุปก็คือเดี๋ยวผมจะหลับตาดูเนาะ ว่า มันเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตไง ไม่มีใครอยากจะให้เกิดสงครามนะ แต่ถ้าเรารู้ หรือว่าเรารู้ว่าข้อขัดแย้งมันเกิดขึ้นยังไง เหมือนที่ผมทำนายเมื่อปี หกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมพูดก่อนล่วงหน้าว่าจะมีข้อขัดแย้งเกี่ยวเรื่องของเกาะกูด เกี่ยวเรื่องของแหล่งพลังงาน แล้วทำนายไปแล้วนะครับว่าเราสูญเสีย อันนี้คือต้องยอมรับเนาะ ก็ไม่อยากให้สูญเสียนะ แต่ผมเป็นหมอดูเนาะ ผมก็พูดไปตามที่ผมเห็น ไม่ได้พูดให้กลัว ไม่ได้พูดให้เกลียดชัง ไม่ให้พูดรู้สึกว่าเรา เราไปชอบไม่ชอบใคร แต่ผมพูดตามที่ผมเห็น พูดแล้วก็ระมัดระวัง พูดแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูให้ว่าเป็นยังไงเนาะ มีคนถามเยอะ ว่าสงครามไทยเขมรจะไปถึงจุดไหน แต่เคยทำนายแล้วนะครับ ภาพกว้างคือ สอง ปีนี้ตั้งแต่วันเดือนกรกฎาคม ผมเจาะจงหลายรอบเลยว่าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะเกิดสงครามระหว่างประเทศ ถ้าในแถวแถบเราเนาะ เราจะเกิดสงครามระหว่างไทยเขมร ไทยพม่า หลีกเลี่ยงไม่พ้น แล้วลองนึกสภาพ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนาะ มันก็เป็นปัญหาระยะยาว การสูญเสียโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามชายแดน แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สาม เกิดขึ้นแบบเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อันนี้คือทวน ทวนให้คุณผู้ชมฟังจากคำทำนายเก่านะ